สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเลขศาสตร์ด้วยนะครับ ทุกวันพฤหัสเวลาบ่าย2โมงนะครับถึงเวลาบ่าย2โมงครึ่งทางช่อง140 มีดีทีวีนะครับเช่นเคยนะครับรายการเลขศาสตร์ของเราก็จะมาบอกวิธีการเลือกซื้อเบอร์โทรศัพท์มือถือให้ถูกโฉลกกับตัวของเราและหน้าที่การงานของเรานะครับสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาบอกตัวเลขที่ส่งผลต่อคนที่เกิดวันพุธนะครับ พบกับผู้เชี่ยวชาญด้านเลขศาสตร์เลยนะครับคุณเนทธเนศวงศ์วุฒิครับ สวัสดีครับพี่เนทครับ
สวัสดีครับน้องอาร์มสวัสดีครับท่านผู้ชมผมเนทธเนศวงศ์วุฒินะครับ
ครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับพี่เนทเราก็ได้พูดคุยกับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์และวันอังคารนะครับในแต่ละอาชีพว่าเลขไหนควรใช้เลขไหนที่ไม่ควรใช้นะครับ และมีท่านผู้ชมนะครับถามเข้ามาทางเว็บเพจ Facebook เลขศาสตร์ของเรานะครับว่า อาชีพค้าขายนี้รวมไปถึงคนที่ทำงานเป็นพนักงานขายให้กับบริษัทต่างๆด้วยหรือเปล่าครับพี่
ครับน้องอาร์มอาชีพค้าขายนะครับถ้าเกิดว่าท่านทำงานอยู่ในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายนะครับไม่ว่าจะเป็นขายรถนะครับขายบ้านนะครับหรือว่าขายที่ดินเนี่ยอาชีพพวกนี้เนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับการขายเนี่ยให้รวมไปเลยนะครับว่าท่านเป็นอาชีพค้าขายนะครับน้องอาร์มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับว่างานที่ทำนะครับหรือว่าฝ่ายที่ทำเนี่ย
ครับ ครับ
เกี่ยวข้องไหมนะครับอยู่ในบริษัทนั้นไหมสมมุติว่าน้องเนี่ยทำงานนะครับอยู่ในบริษัทค้าขายแต่ว่าทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสต็อกนะครับหรือว่าฝ่ายส่งเสริมการขายนะครับหรือว่าบัญชีนะครับหรือว่าทำงานวิ่งเอกสารเนี่ยอยู่ในบริษัทนั้นๆที่เกี่ยวข้องกับการขายเนี่ยให้ถือว่าเป็นอาชีพค้าขายครับน้องอาร์ม
อ๋อครับพี่เนทครับถ้างั้นแสดงว่าคนที่ทำงานในบริษัทนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายขายไม่ว่าตำแหน่งอะไรก็ถือว่าคุณจัดอยู่ใน
ครับผม
อาชีพค้าขายใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้องอาร์ม
ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงวันอะไรกันครับพี่เนทครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องวันพุธนะครับวันพุธเนี่ยจะพิเศษกว่าวันอื่นนะครับตรงที่วันพุธเนี่ยจะแยกกันนะครับเป็นสอง part นะครับคือ part แรกเนี่ยก็คือวันพุธกลางวันนะครับ part ที่สองเนี่ยก็คือวันพุธกลางคืนนะครับวันพุธนะกลางวันนะครับ ควรจะมีเลขอะไรวันพุธกลางคืนควรจะมีเลขอะไรนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับน้องอาร์ม
ครับ
สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับวันพุธเนี่ยจะพิเศษกว่าวันอื่นนะครับตรงที่วันพุธเนี่ยจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับคือพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับในกรณีของคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยควรจะมีเลข2นะครับเลข4นะครับและเลข5นะครับส่วนเลขที่ไม่ดีของคนวันพุธกลางวันก็คือเลข3และเลข7นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับควรที่จะมีเลข2เพราะเลข2นะครับจะส่งผลให้เกิดความเมตตากรุณานะครับในกรณีที่ติดต่อกับผู้ใหญ่นะครับจะได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับและได้รับความเมตตากรุณาจากผู้ใหญ่นะครับทำให้ดำเนินงานหรือ ดำเนินกิจการได้ราบรื่นนะครับส่วนเลข4นะครับจะส่งผลให้เกิด ความคล่องแคล่วนะครับว่องไวในการติดต่อสื่อสารกับ ลูกค้าหรือว่าจะเป็นหน้าที่การงานต่างๆนะครับก็จะลื่นไหลนะครับส่วนเลข5นะครับจะส่งผลให้เกิดภาวะการตัดสินใจนะครับสติปัญญานะครับหรือว่าจะเป็นความรู้ความเข้าใจที่ดีขึ้นนะครับเกี่ยวกับการทำงานนะครับหรือว่ามีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับส่วนเลขที่ไม่ดีของคนวันพุธกลางวันคือเลข3และเลข7นะครับในกรณีที่มีเลข3นะครับเลข3จะส่งผลให้ท่านเป็นคนมุทะลุดุดันนะครับ ใจร้อนนะครับหุนหันพลันแล่นนะครับและส่งผลให้ท่านขยันไปในทางที่ไม่เกิดผลนะครับหรือขยันไปในทางที่ผิดนั่นเองนะครับส่วนเลข7นะครับที่ไม่ดีสำหรับวันพุธกลางวันเพราะจะทำให้เกิด ความติดขัดนะครับเกิดอุปสรรคที่ต้องต่อสู้ฟันฝ่ามากขึ้นนะครับต่อกันไปเลยนะครับที่พุธกลางคืนนะครับในกรณีที่ท่านเกิดวันพุธกลางคืนวันพุธกลางคืนควรจะมีเลข3เลข7และเลข2นะครับในกรณีที่ท่านมีเลข2จะส่งผลคล้ายๆกับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับเลข2จะส่งผลให้ท่านเกิดความเมตตาระหว่างติดต่องานกับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือนะครับส่วนเลข3เนี่ยจะทำให้ท่านขยันขันแข็งนะครับส่งผลให้ท่านขยันไปในทางที่ถูกนะครับซึ่งสวนทางกับวันพุธกลางวันเลยขยันในทางที่ถูกนะครับ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าลุยนะครับกับงานต่างๆส่วนเลข7เนี่ยจะส่งผลให้เกิดความราบรื่นในการ ติดต่อสื่อสารนะครับหรือความราบรื่นในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆนะครับส่วนเลขที่ไม่ดีของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือเลข1และเลข4นะครับเลข1เนี่ยจากคนที่ไม่เคยถือตัวนะครับก็จะกลายเป็นคนที่ถือตัวเจ้ายศเจ้าอย่างนะครับคบยากนะครับ เป็นคนที่เอาใจยากเดาทางได้ยากนั่นเองนะครับส่วนเลข4เนี่ยจะส่งผลให้เกิดการพูดจาสอดเสียดเสียดสีผู้ใหญ่นะครับหรือว่ากระทบกระทั่งกับผู้ใหญ่โดยวาจาอย่างไม่มีเหตุผลนะครับ เอาแล้วนะครับเรามาสรุปกันนะครับว่าคนวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับควรมีเลขไหนไม่มีเลขไหนนะครับคนวันพุธกลางวันก็ควรที่จะมีเลข2เลข4และเลข5ห้ามมีเลข3และเลข7นะครับส่วนคนวันพุธกลางคืนนะครับต้องมีเลข3เลข2และเลข7นะครับห้ามมีเลข1และเลข4นะครับโอเคนะครับน้องอาร์ม
ครับพี่เนทครับรู้สึกชัดเจนขึ้นมาทันทีเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับก็คงจะทราบแล้วนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับว่าเลขไหนที่เหมาะกับท่านนะครับและเลขไหนที่ไม่เหมาะกับท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เนทก็มีของมาฝากสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับคืออะไรครับพี่เนทครับ
ครับผมวันนี้พี่เน็ตก็เตรียมเบอร์โทรศัพท์มาจำนวน8เบอร์นะครับให้สำหรับคนวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนในแต่ละอาชีพนะครับน้องอาร์มครับ
ครับพี่เนทครับผมพูดได้เลยนะครับเบอร์ที่พี่เนทเอามานี้มีแต่เบอร์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ8เบอร์พิเศษนะครับเพียงเบอร์ละ 1,000 บาทใช่ไหมครับพี่เนทครับ
ครับผม 1,000 บาทครับ
8 ท่าน8เบอร์เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับสนใจโทรสั่งจองได้ที่เบอร์ 526 5656 นะครับย้ำนะครับ 090 526 5656 นะครับ8ท่าน8เบอร์เท่านั้นนะครับ หรือหนึ่งช่องทางนะครับท่านสามารถเข้าไปเลือกดูเบอร์ได้ที่เพจ Facebook เลขศาสตร์ .com นะครับหรือใครท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเข้ามาทิ้งคำถามไว้ที่หน้าเพจ Facebook เลขศาสตร์ .com ได้เลยนะครับ และพี่เนทจะเข้าไปตอบคำถามทุกๆคำถามแน่นอนครับ
สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับวันพุธเนี่ยจะพิเศษกว่าวันอื่นนะครับตรงที่วันพุธเนี่ยจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับคือพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับหยิบเบอร์โทรศัพท์ของท่านขึ้นมาดูเลยครับว่ามีตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับหากท่านไม่มีหรือหาไม่ได้ยังไงนะครับวันนี้ผมเตรียมเบอร์โทรศัพท์ไว้8หมายเลขนะครับในราคาพิเศษเพียงเบอร์ละ 1,000 บาทนะครับหากท่านที่สนใจติดต่อมาได้ที่หมายเลขอะไรนะครับน้องอาร์ม
090 ครับผม526 5656 นะครับย้ำนะครับ090 526 5656 นะครับครับพี่เน้นครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับก็คงจะทราบแล้วนะครับคนที่เกิดวันพุธเลขไหนที่เหมาะกับท่านและเลขไหนที่ไม่เหมาะกับท่านนะครับช่วงหน้านะครับเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันลงอีกนะครับว่าคนที่เกิดวันพุธบวกกับอาชีพของคุณแล้วเนี่ยเลขโทรศัพท์มือถือเลขไหนที่เหมาะกับท่านติดตามชมช่วงหน้านะครับ
สนับสนุนรายการโดยร้านโจโจบังเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าชิ้นโตทอดกรอบๆเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแสนอร่อยสไตล์โจโจบัง จำหน่ายทั้งส่งและปลีก อร่อยสุดๆ ซ่าสะใจ น้ำจิ้มแสนอร่อยต้องเกี๊ยวซ่าโจโจบัง
เลขศาสตร์เป็นศาสตร์พื้นฐานเกี่ยวอะไรกับชีวิต ศาสตร์ตัวเลขเกี่ยวอะไรกับการงาน การเงิน ความรัก ศาสตร์ตัวเลขเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของมนุษย์ และเบอร์โทรศัพท์มือถือเกี่ยวข้องอะไรกับเลขศาสตร์ เราจึงไขข้อข้องใจโดยการเจาะรหัสเลขศาสตร์ ให้รู้ทันท่วงทีจังหวะเวลาที่เหมาะสมกับตัวคุณ กับรายการ เลขศาสตร์ โดยคุณเนสธเนศวงศ์วุฒิผู้เชี่ยวชาญเลขศาสตร์ ติดตามชมรายการเลขศาสตร์ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 140 มีดีทีวี
อยากรู้เรื่องลึกเจาะลึกเรื่องจริง อยากรู้ความปฏิหารเกี่ยวกับกุมารทอง มาได้ที่บ้านกุมารทอง พันทิพย์ชั้น3งามวงวาน มีกุมารทองหลากหลายให้ท่านบูชา มาได้ที่บ้านกุมารทอง
หมายเลขโทรศัพท์ 082-608-9024
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูปรีชาพัฒนโสพล เจ้าวาดวัดแดงธรรมชาติตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ให้มามีส่วนร่วมในการยกโบสถ์ ยกพระประธานในโบสถ์ คือหลวงพ่อโตที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรี ตอนนี้องค์ท่านเอียงร้าวจึงต้องทำการบูรณะ จึงต้องทำการยกเพราะทุกปีน้ำจะท่วมอุโบสถแล้วก็ท่วมฐาน ปีพุทธศักราช 2554 นั้นท่วมนานถึง2 เดือนด้วยกัน ขอเชิญชวนผู้มีศรัทธา บริจาคเป็นต้นก็ได้ บริจาคเป็นเมตรก็ดี หรือจะตามกำลังศรัทธาก็ได้ ทั้งต้น 30,000 บาท เป็นเมตร เมตรละ 1,000 บาท หรือตามแต่กำลังศรัทธาขอเจริญพร
เรียนเชิญเจริญพรญาติโยม จะได้ความสุขทางใจทางกายกลับไป ก็ขอเจริญพร
ญาติโยมทั้งหลายถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาจังหวัดนครนายกก็ลองมาเยี่ยมชมวัดเขาทุเรียนดู วัดเขาทุเรียนนี้จะมี กุศโลบายไม่เหมือนวัดต่างๆแต่วัดเขาทุเรียนเราจะเน้นหนึ่งความสงบ สองแล้วก็ความสะอาด ให้ญาติโยมประทับใจ ถ้าญาติโยมมาเห็นสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ศรัทธาจะเกิดเอง และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นอันดับแรกคือหนึ่งลานจอดรถเราสะอาดห้องน้ำห้องสุขาเราสามารถเรียกว่านอนได้ปัจจุบันวัดเขาทุเรียนหรือวัดสีชมพูเนี้ยดังอยู่สองอย่าง หนึ่งดังเรื่องส้วมสองดังเรื่องสีชมพูวัตถุมงคลของวัดหนึ่งจะมีเรียกว่าหลวงพ่อโสธรซึ่งได้รับความอุปถัมภ์จากวัดโสธรแล้วก็ที่เป็นของวัดก็มีตะกรุดพ่อปิยะมหาราชแล้วก็พระผงพ่อปิยะมหาราชซึ่งเป็นสีชมพู เรียกว่าให้แก่ญาติโยมที่มาเที่ยว แล้วก็เยี่ยมชมวัดทุกๆคนขอเจริญพร
กลับเข้าสู่รายการเลขศาสตร์ในช่วงที่2กันต่อเลยนะครับช่วงที่2นี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันลงอีกนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธและเลขที่ส่งผลกระทบต่ออาชีพข้าราชการแม่บ้านค้าขายและแวดวงการบันเทิงนะครับว่าเลขไหนที่เหมาะกับท่านและเลขไหนที่ไม่เหมาะกับท่านนะครับ พูดคุยกันต่อกับพี่เนทเลยดีกว่าครับ
ได้เลยครับน้องอาร์มสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับกลุ่มตัวเลขที่ส่งผลกับวันพุธกลางวันในอาชีพค้าขายนะครับก็จะมีตัวเลขนะครับ41นะครับ45และ42นะครับกลุ่มตัวเลขนี้นะครับจะส่งผลให้คนวันพุธกลางวันได้รับการติดต่อสื่อสารนะครับได้รับการอนุเคราะห์ช่วยเหลือนะครับและได้โชคลาภอย่างไม่คาดคิดครับเลข41 45และ42ครับสำหรับอาชีพค้าขายคนวันพุธกลางวันส่วนแม่บ้านนะครับก็ควรที่จะมีเลข25 56และ64นะครับเลข25เนี่ยนะครับสำหรับอาชีพสำหรับคนที่เป็นแม่บ้านเนี่ย25เนี่ยจะทำให้อยู่ด้วยกันยืดนะครับเลข56เนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดนะครับ ความสุขที่แท้จริงในครอบครัวนะครับเลข64เนี่ยก็จะส่งผลให้เกิด เสน่หานะครับแล้วก็การพูดจาที่ไพเราะเพราะพริ้งกับคุณสามีนะครับ
ครับ
ส่วนอาชีพข้าราชการนะครับก็จะต้องเน้นหนักไปทางเลข5นะครับก็จะมีเลข55นะครับ54และ42นะครับเลขพวกนี้จะส่งผลให้ทางด้านความคิด ความคิดอ่านนะครับมองการไกลมีโชคและติดต่อสื่อสารได้ สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนอาชีพบันเทิงนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นเลขเบิ้ลนะครับหรือผลบวกได้62นะครับหรือเป็นเลข44หรือ65นะครับกลุ่มตัวเลขนี้นะครับจะส่งผลให้เกิดการติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็ มีโชคทางด้านความรักและการเงินนะครับส่วนเลข62นะครับก็จะส่งผลให้เกิด ความมีเสน่ห์นะครับ
อืม
พูดจาไพเราะได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่นะครับ62บวกกันได้8นะครับก็จะเป็นเลขของอาชีพที่ให้ความบันเทิงนะครับลุ่มหลงมอมเมานั่นเองครับส่วนวันพุธกลางคืนนะครับค้าขายนี่ก็จะ ต้องมีเลข79นะครับ78นะครับแล้วก็93นะครับ78เนี่ยส่งผลให้เกิดการพัฒนานะครับทางด้านความคิดนะครับ
อืม
แล้วก็มีอำนาจนะครับในการต่อรองนะครับส่วน79เนี่ยจะได้เกี่ยวกับความคิดริเริ่มนะครับสร้างสรรค์ส่วน93เนี่ยนะครับจะได้ความคิดที่ แปลกแหวกแนวเหมาะสำหรับการค้าของใหม่ๆก่อนใครนั่นเองครับส่วนแม่บ้านนะครับก็จะต้องเป็นเลข56นะครับ97หรือ39นะครับ56เนี่ยส่งผลให้มีโชคเกี่ยวกับความรักและการเงินนะครับ97ก็จะได้การอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อจากสามีนะครับหรือว่าคู่ครองนะครับส่วน39เนี่ยก็จะเป็นเลขคล้ายๆกับ93นะครับก็คือจะได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่นะครับส่วนข้าราชการคนวันพุธกลางคืนเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ
อืมครับ อืมครับ
คนวันพุธกลางคืนเนี่ยต้องมี98 78และ36นะครับเลข98เนี่ยส่งผลให้มีอำนาจบารมีนะครับมีความทะเยอทะยานนะครับเป็นเลขคู่พี่เบิ้มนะครับส่วน 78เนี่ยพี่เบิ้มครับพี่เบิ้มจริงนะครับ
อืม
เป็นเลขที่ส่งผลให้ทางด้านอำนาจวาสนานะครับเงินทองนะครับชื่อเสียง78เนี่ยก็จะได้ความ มีเผด็จการนะครับควบคุมนะครับควบคุมแล้วก็มีอิทธิพลนะครับส่วน36เนี่ยจะได้รับความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อนะครับจากผู้ใหญ่นะครับส่วนคนวันพุธกลางคืนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับ อาชีพบันเทิงสักเท่าไหร่แต่ถ้าจะหาเนี่ยมันก็มีนะครับก็จะเป็นเลข23เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับส่วนเลข91เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับผู้ชายนะครับส่วน79เนี่ยก็จะเหมาะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับจะส่งผลให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ริเริ่มนะครับน้องอาร์ม
ครับพี่เนทครับโหรู้สึกชัดเจนขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ครับผม สุดๆ
เป็นยังไงครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่าเลขไหนที่ถูกโฉลกกับท่านและเลขไหนที่ไม่ถูกโฉลกกับท่านนะครับ และวันนี้นะครับพี่เนทก็มีของมาฝากคนที่เกิดวันพุธนะครับ เป็นอะไรครับพี่เนทครับ
ครับผมวันนี้พี่เน็ตก็เตรียมเบอร์โทรศัพท์มาจำนวน8เบอร์นะครับให้สำหรับคนวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนในแต่ละอาชีพนะครับน้องอาร์มครับ
ครับพี่เนทครับผมพูดได้เลยนะครับเบอร์ที่พี่เนทเอามานี้มีแต่เบอร์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ8เบอร์พิเศษนะครับเพียงเบอร์ละ 1,000 บาทใช่ไหมครับพี่เนทครับ
ครับผม 1,000 บาทครับ
8ท่าน8เบอร์เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับสนใจโทรสั่งจองได้ที่เบอร์ 0905265656 นะครับย้ำนะครับ 0905265656 นะครับ8ท่าน8เบอร์เท่านั้นนะครับ หรือหนึ่งช่องทางนะครับท่านสามารถเข้าไปเลือกดูเบอร์ได้ที่เพจ Facebook เลขศาสตร์ .com นะครับหรือใครท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเข้ามาทิ้งคำถามไว้ที่หน้าเพจ Facebook เลขศาสตร์ .com ได้เลยนะครับ และพี่เนทจะเข้าไปตอบคำถามทุกๆคำถามแน่นอนครับ
สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับวันพุธเนี่ยจะพิเศษกว่าวันอื่นนะครับตรงที่วันพุธเนี่ยจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับคือพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับหยิบเบอร์โทรศัพท์ของท่านขึ้นมาดูเลยครับว่ามีตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับหากท่านไม่มีหรือหาไม่ได้ยังไงนะครับวันนี้ผมเตรียมเบอร์โทรศัพท์ไว้8หมายเลขนะครับในราคาพิเศษเพียงเบอร์ละ 1,000 บาทนะครับหากท่านที่สนใจติดต่อมาได้ที่หมายเลขอะไรนะครับน้องอาร์ม
090 ครับผม526 5656 นะครับย้ำนะครับ090 526 5656 นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ Facebook เลขศาสตร์ .com นะครับอยากรู้ข้อมูลอะไรนะครับหรืออยากจะได้เลขสวยเลขศาสตร์ของเรายังไงนะฮะก็ ทิ้งคำถามไว้เลยนะครับรับรองว่าพี่เนทจะเข้าไปตอบทุกคำถามแน่นอนครับผมติดตามรายการเลขศาสตร์ได้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลาบ่าย 2ถึงบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ ทางช่อง140 มีดีทีวีนะครับ หรือตามเวลาที่รีรันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาก็ได้หมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณพี่เนทมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ที่มาให้ข้อมูลดีๆ
ครับผม
สัปดาห์หน้านะครับคนที่เกิดวันพฤหัสและคนที่เกิดวันศุกร์นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับติดตามชมรายการเลขศาสตร์ได้ทุกวันพฤหัสเวลาบ่าย 2 โมงถึง 2 โมงครึ่งทางช่อง140 มีดีทีวีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับ
สนับสนุนรายการโดยร้านโจโจบังเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าชิ้นโตทอดกรอบๆเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแสนอร่อยสไตล์โจโจบัง จำหน่ายทั้งส่งและปลีก อร่อยสุดๆ ซ่าสะใจ น้ำจิ้มแสนอร่อยต้องเกี๊ยวซ่าโจโจบัง
เลขศาสตร์เป็นศาสตร์พื้นฐานเกี่ยวอะไรกับชีวิต ศาสตร์ตัวเลขเกี่ยวอะไรกับการงาน การเงิน ความรัก ศาสตร์ตัวเลขเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของมนุษย์ และเบอร์โทรศัพท์มือถือเกี่ยวข้องอะไรกับเลขศาสตร์ เราจึงไขข้อข้องใจโดยการเจาะรหัสเลขศาสตร์ ให้รู้ทันท่วงทีจังหวะเวลาที่เหมาะสมกับตัวคุณ กับรายการเลขศาสตร์ โดยคุณเนส ธเนศวงศ์วุฒิผู้เชี่ยวชาญเลขศาสตร์ ติดตามชมรายการเลขศาสตร์ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 140 มีดีทีวี
อยากรู้เรื่องลึกเจาะลึกเรื่องจริง อยากรู้ความเป็นหารเกี่ยวกับกุมารทอง มาได้ที่บ้านกุมารทอง พันทิพย์ชั้น3งามวงวาน มีกุมารทองหลากหลายให้ท่านบูชา มาได้ที่บ้านกุมารทอง
หมายเลขโทรศัพท์ 0826089024
ร้านโจโจบังเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าชิ้นโตทอดกรอบๆเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแสนอร่อยสไตล์โจโจบัง จำหน่ายทั้งส่งและปลีก อร่อยสุดๆ ซ่าสะใจ น้ำจิ้มแสนอร่อยต้องเกี๊ยวซ่าโจโจบัง
มวลมนุษยชาติกำเนิดขึ้นจากจุดเริ่มต้นเล็กๆบนโลกใบนี้ ด้วยวิวัฒนาการของเทคโนโลยีอันทันสมัยผสมผสานกัน จนเกิดเป็นเซลล์ต้นกำเนิด หรือจุดเริ่มต้นของชีวิต มนุษย์เราจะดำรงชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีสุขภาพร่างกายที่ดีได้นั้น ต้องประกอบไปด้วยปัจจัยหลายประการ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรับประทานอาหาร เรากินอย่างไร เราก็จะได้ผลอย่างนั้น และจากประสบการณ์ด้วยความเชื่อมั่นของดาโตะซูรีไลเต็กเป่ง ท่านประธานบริษัทไฟโตไซจำกัด ผลิตภัณฑ์ที่ดีต้องไม่ทำลายธรรมชาติ และไม่จำเป็นต้องแพงหรือมีราคาสูง ท่านคือหนึ่งในผู้ก่อตั้งและผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ มีวิสัยทัศน์ และมีความสามารถในอุตสาหกรรมการตลาดแบบเครือข่าย เป็นที่ยอมรับในตลาดโลก บริษัทไฟโตไซได้ส่งมอบความรัก ความปรารถนาดี และความไว้วางใจให้แก่ บริษัท ARS Global Network จำกัด นำโดยมิสเตอร์นิก ลาซีซี บินนิอับดุลเลาะห์และทีมคณะผู้บริหาร เป็นตัวแทนทำการตลาดในประเทศไทย เพื่อเป็นศูนย์กลางในการผลิตสินค้าให้กับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อต้อนรับกับ AEC ในอนาคต ผลิตภัณฑ์ของ ARS Global Network จำกัด เป็นผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่า และสร้างความมหัศจรรย์ให้กับวงการธุรกิจทั่วโลก ด้วยการคิดค้นจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดร.เฟร็ด ซูลี่ ประธานบริษัท My Belly Group ผู้ค้นพบสเต็มเซลล์จากพืช ซึ่งได้รับรางวัล European Cosmetics Innovation Prize 2008 รวมถึงได้รับมาตรฐานรับรองการผลิตจากสถาบันต่างๆ มากมาย เป็นเครื่องหมายการันตีได้ถึงคุณภาพที่ดี และมีความปลอดภัยสูง พบกับสุดยอดนวัตกรรมไฟโตเซลเทคที่สามารถดึงสเต็มเซลล์จากผลไม้ที่ประกอบไปด้วย เซลล์ต้นกำเนิดจากแอปเปิลสวิตเซอร์แลนด์ที่ช่วยชะลอความเสื่อม ลดริ้วรอยความเหี่ยวย่นของผิวได้เป็นอย่างดี และยังทำหน้าที่ทดแทนเซลล์ในร่างกายส่วนที่เสื่อมลง ซึ่งจะส่งผลให้คนเรามีอายุที่ยืนนาน เซลล์ต้นกำเนิดจากองุ่นสายพันธุ์ประเทศฝรั่งเศส ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ตัวที่ป้องกันรังสี UV จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และช่วยปกป้องดูแลผิวหนังชั้นนอกสุด บลูเบอรี่มีวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการลดไขมันในเลือด ที่จะช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง อาซาอิเบอรี่ อุดมไปด้วยสารอาหารที่ทำให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่า และยังมีสารต้านความเสื่อมในระดับเซลล์ ฟื้นฟูระบบประสาท สายตา สมอง และบำรุงเซลล์ผิว Double SC ผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าเพื่อสุขภาพที่ดีของคนเรา Triple Stem Cell ผลิตภัณฑ์แห่งความมหัศจรรย์ ชายสเต็มครีม เทคโนโลยีอันล้ำหน้าคืนความอ่อนเยาว์ และทั้งหมดนี้คืออานุภาพแห่งเซลล์ต้นกำเนิด ผลิตภัณฑ์อันล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีสเต็มเซลล์กับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม วันนี้บริษัท ARS Global Network จำกัด ได้นำสิ่งดีๆมาสู่คุณ ส่งมอบโอกาสทางธุรกิจเครือข่าย ที่จะสามารถสร้างความสำเร็จให้แก่ผู้ร่วมธุรกิจของเรา ด้วยความมั่นคง และพร้อมที่จะเดินเคียงข้าง และเติบโตไปกับคุณเช่นกัน It's beyond healthy and happiness.